ผมกำลังจัดทรงวิกเป่าน้ำเลยจะมาเซตวิก stark มาจากอนิเมะครับอธิษฐานในวันที่จากลาเริ่มกันเลย ตอนที่ผมทำอยู่นี่ผมกำลังจัดทรงวิกอยู่ครับทุกคน ผมมีวิธีแก้ไขน้ำยาฉีดดัดทรงผมนี่มันแข็งคาหลอดนี่ผมใช้ไดร์เป่าผมในการเป่าไอ้ตรงเนี้ยตรงหัวฉีดตรงที่มันแข็งคาหลอดนี่ให้ละลายนะครับ เป่าน้ำไม่ได้เดี๋ยวขวดนี้ระเบิดนะครับอันตรายจริงๆนะดีนะตอบสนองทันก่อนก็ยังฉีดไม่ออกนะครับ นี่ออกแล้ว ต่อไปก็ทำช่อนี้กันต่อนะครับหลังจากผมเก็บรายละเอียดข้างหน้าเรียบร้อยแล้วทำการทำช่อเล็กๆจำนวนมากนะครับซึ่งเป็นงานที่แบบใช้ความละเอียดอ่อนแล้วก็ต้องใช้เวลานะครับอันนี้แหละเป็นครั้งแรกเลยที่ผมจะทำช่อเล็กๆตรงผมวิกสั้นมาดูกัน นี่คือผลงานชิ้นแรกของผมนะครับในการเซตวิกสั้นนี่คือด้านหน้าลักษณะประมาณนี้นะครับ